สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse วัน สุดสัปดาห์วันศุกร์นะคะ <laughs> สุดสัปดาห์วันศุกร์ ดูสิ ค่ะ มารวยนะคะกับภูผา คู่รักนี่ ดูสิ โจลี่ทำอะไร เพลิน กินหญ้าอยู่เหรอคะ เงียบเงียบ ลมเย็นสบายนะคะ PM ก็ไม่มี นี่ก็เลยขึ้นมาเปิดประตูหน้าต่าง เพราะว่ากลางวันช่วงนี้ร้อนนะคะ เราก็จะปิดม่านปิดหน้าต่างไว้ แล้วก็เปิดแอร์ช่วงกลางวันประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ดูตามอุณหภูมินะคะ มากันใหญ่เลย สบายสบายนะคะ ซ้ำก็ไประเบียง ให้ลูก มาใกล้ๆ ไปไหนคะเธอ นี่ก็อยู่นี่ โจลี่นะคะ ทุกตัวเป็นแมวรอบ้านนะคะ ทำไมคะ <laughs> มานอน มีความสุขใหญ่ นี่ก็อยากให้ลูกอะค่ะค่ะค่ะ หาลูกกันตรงนี้แหละนะ อยู่กันอย่างนี้แหละ โจลี่นะคะ สาวสวยของเรา สาวสวยอินดี้ ชอบพื้นที่ส่วนตัว ปลาทูก็มาอีกหนึ่ง แต้มบุญไปไหนนะ อ๋อ นั่นไง ไปอยู่บนนั้นนะคะ ปีนเก่งมากนะคะ เธอปีนจากหน้ากรงขึ้นไปเลย ตอนแรกคือเรากั้นไม้ไว้ เพราะว่าคิดว่าเขาจะปีนไปจากกำแพงแมวไม่ได้นะคะ แต่ว่าคนนี้นะคะทำได้นะคะ แข็งแรงมาก ติ่มซำอยู่ตรงโน้นนะคะ ไหนดูซิซูมหน่อยซิ สบายสบายอยู่นะคะ นอนกระดิกหาง ตัวสบายดีนะคะ <laughs> นี่คือรอให้รูปล้อมหน้าล้อมหลัง อ๋อ นี่คือทุกคนแวะมา เพลิดเพลิน ห้ามภูผานะคะ ทุกตัวสุขภาพแข็งแรงนะคะ กินอาหารขับถ่ายปกติ แล้วก็ทุกคนยังรอบ้านรอครอบครัวที่เหมาะนะคะ สนใจทักมานะคะ มีสแกนบ้านนะคะ วันนี้ไม่พูดอะไรมากนะคะ ป้าเจ็บคอ <laughs> สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะคะ บายบายด้วยภูผากับมารวยนะคะ ชิวๆ <laughs>